All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผมจะเอาเอาชีวิตรอดจาก หนึ่งจุดสิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง คือไม่ทัน หนึ่งจุดสิบหก เลยนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป Nether ไปเอาดาบแล้วกัน ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด ตอนนี้เลยนะครับ พี่ได้ทำการทำฟาร์มไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะได้เปิดประตูเข้าไปนะครับถ้าเปิดปิดประตู นี่เราจะมา นี่ฝูข้าวโตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่โต ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาบัวก่อน
เขาน่าสงสารจังเลย
โอเค
เอ้ยสังสาร
โอเคนะครับ ผมขอทำการไปล่าสัตว์ก่อน เพราะว่าสัตว์เนื้อผมมันน้อยมาก ผมต้องไปหาสัตว์ก่อน เหล็กอะผมมาเยอะมาก เหล็กดิบนะทุกคน ไปเลย ได้ฟันบัวทีนึงหน่อย นี่มานี่ เรียบร้อย ขอเนื้อหน่อย เฮ้ย เราต้องขุดถ้ำตรงไหนดีเนี่ย เราต้องขุดไปเรื่อยๆใช่ไหม โอเค รู้แล้ว กลับไปดีกว่า ฝนตกด้วย ตอนนี้ฝนตกด้วยนะ เปิดประตู เอ้ย เปิดประตู โอ้ได้เนื้อมาแล้ว
สเตรีด้วย
โอเค โอเค รู้สึกว่าของจะมีน้อยมาก มีเหล็ก มีถ่านอะไรเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกันดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเอาท็อตไปด้วย
จังจอจาน
เราจะไปขุดเหมืองกัน ไปเลย
ต่อไปโอ้โห มาแต่เช้าเชียว โอ้คำว่าโอ้มีสระโอ โออ่างไม้โท โหเอ้ยโฮสระโอ แล้วก็ฮอนกฮูก สเตรี แล้วก็ไม้มก
โอเค จุดทอสเราจะขุดเหมืองไป ขุดเหมืองไป
ไม่เอก ช้าง ช้าง
ไม่มี ไม่มีมือ ไม่มีเหล็กเลย
ยังไม่หน้าสุดท้ายนี่เหลืออีก
เราหาเหล็กไงเนี่ย
หน้าก็หน้าสุดท้ายแล้ว
ไม่มีเหล็ก โอเค
เหรอ
โอเค
มาไม่ได้ทำเป็นบุก
โอ้ เสียงน่ากลัวชิบหาย โอ้
ไม่ทำถึงหน้า
ปิดก่อน ปิดก่อน
เขาบอกให้ทำถึงหน้า
โอเค โอ้ถอดไปด้วยว่ะ
ต่อแล้วเหรอ โอ้
โอ้
อะไร
ค่อยเอาเก็บเราเก็บหีบมาก่อน โอ้ย คือมือของเราจะพังแล้ว เอ้ย รีบขึ้นก่อน โอ้ย ขึ้นสิเอ้ย เดี๋ยว เออ เอ้ย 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 เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย อืม ฝนตกด้วย ผมว่าน่าจะไม่มีใครอยู่นะ ก็จะเอาหินไว้ตรงนี้ก่อน อบด้วยเหล็ก โอเค เหล็กดิบนะ ผมต้องรอหรือว่า เหล็กได้หรือยัง แล้วฝนตกด้วยนะ บรรยากาศก็ดี มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนู้นด้วย นั่นน่ะ ตรงนี้เลย สร้างบ้านอยู่ตรงใกล้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยนะ ธรรมชาติ โอเค เสร็จแล้ว
นะของพ่อไปที่สอง
โอเค เพิ่มเหล็กแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โอเค เพราะว่า เราไปล่าสัตว์ก่อน หาเหล็กไม่เจอ ช่วงนี้ เหล็กเยอะอยู่
โอ้นี่แสดงถึงความอะไร เราเราโอ้โหนี่คือดีใจเสียใจหรือประหลาดใจ
เราต้องไปขุดที่เหมืองข้างบนตรงนู้นเลยทุกคน ว่าอาจจะไปตรงนั้นได้นะครับ จะได้ไปขุดตรงนั้นได้ โอเค เดี๋ยวเราพบอาวุธไปก่อน พบอาวุธไป ไปป้องกันศัตรูก่อน เพราะว่าถ้ามีศัตรูเข้ามานี่ต้องโจรแน่นอน เดี๋ยวตัดไม้ด้วย อ่ะ เอาเนื้อคืนไป
อันนี้ใช้ความคิดแล้ว
เราจะพบหินไปด้วย
ไอเนี่ยเอเนี่ยเอผม จะตอบคำถามใครนะ โอ้โหคืออะไรโอ้โห ทำไมเธอ
โอเค เรียบร้อย เราต้องขอขวานไว้หินไว้ตรงนี้ เอ้ย เอาท็อตไปด้วย
โอ้โหทุเรศชิบหายเลย
โอเค เรียบร้อย
ขำอ่ะขำไปด้วย
มาละ มาละ ขึ้นไปต่อเลย
ต้องเป็นไรดังเสืออ่านที่หลัง
เรารีบเตรียมตัวไปเดินทางกันได้เลย เดี๋ยวนะ มีภูเขาอยู่ด้วย นี่ไปขุดเหมืองนี่ว่า
เอ๊ะแสดงถึงความไร
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่ามาถึงเนี่ย อ่าน
โอ้ย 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 ไปละ เอ้ย ตึ๊ด ตรงนี้ เออ ตรงนี้ เอ้ย อย่าตก อย่าตก อืม อย่าตก โอ้ หิมะตก เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน อ่า เฮ้ย ขอถ่าน เราจะเอาถ่านไปเก็บสะสม ไม่เจอเหล็กเลยเจอแต่ถ่าน เป็นไรวะเนี่ยชีวิตเรา โอเค เราขุดแต่ถ่านไป โอเค เก็บเรียบร้อยแล้ว เก็บ เก็บ เฮ้ย แล้วเราไปยังไงอะ เฮ้ย เราขึ้นในน้ำไหม ใช่ เรากระโดดในน้ำดีกว่า อ้าว ย่า โอเค มาแล้ว เรารีบขึ้นไปตรงนั้นเลย ขึ้นเลย นี่ ขึ้นไปได้ในน้ำ อย่าเพิ่ง ผมขอขึ้นก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อน โอเค ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว โอเค เราขึ้นมาแล้ว โห เราต้องขึ้นไปบนนั้นเลยนะ เรา เราขอขึ้นไปตรงนั้นเลยนะ อืม เดี๋ยวทำบันไดก่อน อืม ก็ มานี้
เหนื่อยคือว่าเหนื่อยเหนื่อยใจ พอรู้สึกเบื่ออ่ะบอใบไม้บอใบไม้
เฮ้ย ขุดตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ขอทำทางก่อน เดี๋ยวเราขอ ไปเลย ไป ไป โอเค โอเค ตรงนี้เลย เราขึ้นถึงมาแล้ว โอเค นี่ถ้าเราขึ้นถึงมาแล้วเนี่ย โอ้ หิมะ สวยงาม โอเค ขึ้น ขึ้นก่อน เดี๋ยว ตกลงในหิมะมันมีอะไรมั่งไหมเนี่ย มีแต่แพะเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยาก อยากลงไปตรงนั้นนะ เราจะลงไปทางนี้ทางนู้น เฮ้ย เฮ้ย เสียวอะ ไม่กล้าลงไปนะ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่ง โอ้ย อ้าว เออ โอเค เรามาถึงนี่แล้ว โอ้โห เราขุดไปก่อน หาเหล็กไม่ได้เลยนะครับ อยากจะเอาเหล็กไปทำชุดเกราะมั่ง แล้วก็เป็นโล่มั่งนะครับ โอเค ขุดไป เรียบร้อยแล้ว เราขึ้นต่อดีกว่า ไป โอเค ช่วงนี้ฝนตกนะ ผมก็เลยจะหาทาง หาเหล็กให้เจอได้ เฮ้ย มีมรกต ขอ เราจะมรกตไป ให้ เอ็น พี ซี ที่จะได้ชอบเรา โอเคนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ผมจะหาถ่าหาหาเหล็กให้เจอได้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะหาเหล็กเจอหรือไม่นะครับ ผมต้องขุดไปเรื่อยอ่ะ ขุดเหมือนถ้ำอ่ะ เราไปถ้ำนู้นดีกว่า เหล็กเจอน้อยมากนะครับ เราไปขุดตรงนั้นได้ไหม ไม่มีเลย ไม่ได้เจอเหล็กเลย โอเค ไม่ได้เจอเหล็กเลย เราจะไปในถ้ำนี้กันดีกว่า รู้จะเจอเหล็กไหม เฮ้ย เราเจอแร่อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวค่อยขุดแล้วกัน เราต้อง เรา เราต้องขุดไอ้นี่ไปอ่ะ เนี่ย โอเคนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะเจอเหล็กไหมนะครับ ตอนนี้ โอเค ตัดไป ตัดไป ไม่เจอเลยอ่ะ เจอแต่แร่อะไรเนี่ย ขอขุดไปแล้วกัน โอเค โอเค ไม่รู้แร่อะไร ขุดไปแล้วแล้วกัน หามาสักพักแล้ว ตอนนี้ ไม่เจอเหล็กเลย โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย อี พี หน้านะครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย